อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่ 8 โมงแล้วพี่นะ วันนี้ออกมาข้างนอกไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งครับพี่ เพราะเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็ตื่นสายได้เกือบเกือบ7 โมง6 โมงกว่าผมตื่นวันนี้นะเพราะเมื่อคืนนอนมุ้งสายกางมุ้งนอนกันที่ห้องโถงเย็นสบายครับพี่ ไม่ต้องเปิดแอร์กันเลย ยังไม่ได้ทานอาหารเช้าหรอกครับพี่นู่นนะ9 โมงนะครับพี่ เดี๋ยวช่วงเช้าเราก็ดื่มน้ำร้อนน้ำชากันก่อน วันนี้เรามาเปิดประตูหน้าต่าง แล้วก็มาดูบ่อน้ำดูสวนดู อะไรสารพัดครับพี่ อากาศดีครับพี่ และที่สำคัญคือลมไม่แรง เนี่ยใบไม้ไม่ไหวไม่ติงเลยเห็นไหมเออ ใบไม้ไม่ไหวไม่ติงเลยนิ่ง ก็แสดงว่าวันนี้ลมเบาหน่อย แล้วพระอาทิตย์ก็แรงด้วยครับวันนี้พระอาทิตย์แรง ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้ ที่บ้านชายนาเอวาโซนแห่งนี้ วันนี้มีโอกาสเดินมานี่เลยครับพี่ ริมบ่อน้ำหน้าบ้านเลย เอาบรรยากาศมาฝากกันครับพี่ เกือบเกือบ1 นาที ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้ฝรั่งกันที่เดลี่สีวิดีโอครับ เชียบ